ค่ะต่อไปจะเป็นการนวดไขมันแบบที่2นะคะก็คือการนวดไขมันส่วนเกินให้กับผู้อื่นนะคะ เรามาเริ่มต้นที่หน้าท้องและก็เอวก่อนนะคะ หลังจากที่เราเตรียมนางแบบไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะทำการตรวจเช็คไขมันนะคะ ที่เราจะนวดนะคะตรวจดูก่อนนะคะว่าไขมันส่วนเกินเขาอยู่ตรงไหนและเราจะนวดตรงไหนนะคะ เช็คให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ค่ะหลังจากที่เช็คเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะเริ่มต้นการนวดเลยก็คือบีบโกเชฟ Slimming Cream นะคะลงบนหน้าท้องของนางแบบนะคะ อาจจะใช้ครีมประมาณ4นิ้วนะคะแล้วก็ใช้มือนะคะวนครีม ให้ทั่วท้องและก็เอวนะคะ จากนั้นเราก็จะหมุนวนมือเป็นวงกลม หรือว่าเป็นรูปก้นหอยนะคะวนไปเรื่อยๆค่ะ จะสังเกตเห็นว่าครีมของเรานะคะทาลงไปนะคะแป๊บหนึ่งไม่ถึงนาทีเลยนะคะเห็นไหมคะครีมก็จะเริ่มซึมเข้าสู่ใต้ผิวหนังได้เร็วมากเลยนะคะจากนั้นเราก็จะบีบครีม เพิ่มเข้าไปอีกนะคะรู้สึกว่าฝืดมือแล้วนะคะก็จะบีบครีมไปอีกนะคะเสร็จแล้วก็จะวนมือนะคะวนให้ทั่วเลย นะคะวนจากท้องนะคะไปถึงเอวเลยนะคะ วนไปเรื่อยๆ ค่ะ อย่างกับที่เห็นนี้นะคะทำแบบนี้นะคะเสร็จแล้วก็จะใช้มือทั้งสองข้างนะคะโกยไขมันส่วนเกินนะคะจากเอวนะคะเข้ามาหากึ่งกลางลำตัวนะคะก็คือโกยมาตรง ลำตัวกลางลำตัวก็คือตรงสะดือนะคะเห็นไหมคะโกยขึ้นไปเลยนะคะใช้มือดึงดึงด้วยนะคะดึงไปด้วยโกยไปด้วยนะคะ ค่ะ จากนั้นก็อาจจะเป็นการนะคะ บิดไขมันนะคะสลับไปด้วยนะคะ ค่ะ ใช้นิ้วทั้ง4นะคะชิดติดกันนะคะแยกหัวแม่มือออกนะคะเสร็จแล้วก็ บิดนะคะสลับ ซ้ายขวาแบบนี้นะคะ ครีมเริ่มซึมเข้าไปแล้วนะคะเริ่มฝืดมือแล้วนะคะ ค่ะ ก็เติมครีมลงไปอีกนะคะ ค่ะทาให้ทั่วท้องเลยนะคะ ค่ะวนวนวนนะคะเป็นรูปวงกลมหรือว่ารูปก้นหอย นะคะอย่างกับที่เห็นนี้นะคะ ค่ะวนไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ จากนั้นก็จะดันนะคะดันไขมันนะคะดันขึ้นมาที่กึ่งกลางลำตัวหรือว่าตรงสะดือนะคะดันขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ใช้สลับโกยนะคะอีกด้านหนึ่งเราก็โกยนะคะอีกด้านหนึ่งก็ดันนะคะ ทำแบบนี้นะคะ ทำเรื่อยๆทำนานๆนะคะทำไปซ้ำๆเลยนะคะ ถ้าฝืดมือก็บีบครีมลงไปอีกนะคะ ในกรณีคนที่มีไขมันเยอะๆนะคะหนาๆหน่อยนะคะก็อาจจะเพิ่มปริมาณครีมนะคะทาลงไปให้เยอะกว่านี้นะคะแล้วก็ใช้เวลาในการนวด นานกว่านี้หน่อยนะคะบางคนถามว่านวดนานเท่าไหร่นะคะก็จะอยู่ที่ว่า เราสมมติเรานวดให้ลูกค้านะคะหรือว่านวดให้เพื่อนนวดให้คนที่บ้านนะคะก็แล้วแต่ว่าเรามีเวลามากน้อยขนาดไหนนะคะแต่แต่ละจุดเนี่ยถ้านวดให้กับผู้อื่นเนี่ยแต่ละจุดนี้จริงๆแล้วนะต้องไม่น้อยกว่า15นาที นะคะพูดง่ายๆก็คือต้องประมาณ15นาทีขึ้นไปนะคะต่อจุดนะคะหรือบางคนนะคะเขามีเวลามากก็อาจจะนวดเป็นชั่วโมงก็ได้นะคะเพราะว่าอย่างที่เราเคยทำกับลูกค้ามาเราก็จะนวดประมาณ45นาที หรือว่า1ชั่วโมงนะคะนี่ก็แล้วแต่อีกทีหนึ่งนะคะ นวดไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะครีมซึมลงไปก็เติมครีมเข้าไปอีกนะคะทำสลับท่านะคะตั้งแต่ท่าที่เริ่มต้นนะคะจนถึง ท่าที่เราเห็น ที่ช่างกำลังนวดอยู่ตอนนี้นะคะ ครีมซึมก็บีบลงไปอีกนะคะ ทำสลับกันแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ ก็ลำดับต่อไปนะคะก็จะเป็นการนวดไขมันส่วนเกินบริเวณต้นแขนนะคะแล้วก็จัดนางแบบก่อนนะคะ หลังจากที่จัดนางแบบได้ที่แล้วนะคะค่ะแล้วก็บีบ Go Shape Slimming Cream นะคะลงไปนะคะบริเวณต้นแขนด้านในก่อนนะคะหรือว่าเราเรียกว่า biceps นะคะ biceps นี้บางทีเขาก็เรียกว่ากล้ามเนื้อลูกหนูมั่งนะคะหรือว่ากล้ามเนื้อโคนแขนนะคะค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใช้มือลูบนะคะให้ทั่วลูบครีมให้ทั่วแขนอย่างที่เห็นนี่เลยนะคะลูบไปเรื่อยๆนะคะ ให้ทั่วเลยนะคะเพราะว่าบางคนเขาก็จะมี ไขมันส่วนเกินนะคะหย่อนลงไปจนถึงรักแร้เลยนะคะเวลาเราใส่สายเดี่ยวหรือว่าใส่เสื้อกล้ามเนี่ยมันจะแลบออกมานะคะก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะเสร็จแล้วก็ใช้มือทั้งสองข้างนะคะหมุนวนเป็นวงกลมนะคะ สลับกันแบบนี้นะคะ มือนางแบบก็จะอยู่ในลักษณะที่ตั้งศอกขึ้นนะคะ ค่ะ ทำเสร็จแล้วนะคะเริ่มฝืดมือนะคะก็อาจจะเพิ่มครีมเข้าไปอีกนะคะ ค่ะหมุนวนเป็นวงกลมนะคะ โอเคค่ะจากนั้นก็ จับมือนางแบบนะคะให้แนบกับลำตัวนะคะเสร็จแล้วก็ทาครีมลงไปบริเวณต้นแขนด้านนอกหรือว่าเราจะเรียกว่าไตรเซปนะคะ บริเวณไตรเซปนะคะตรงนี้นะคะก็เช่นกันนะคะทาครีมให้ทั่วมืออีกด้านหนึ่งก็จับมือนางแบบไว้นะคะยกขึ้นเล็กน้อยนะคะ ค่ะเสร็จแล้วก็ทานะคะให้ทั่วต้นแขนเลยนะคะ ต้นแขนด้านนอกแล้วก็หมุน วนเป็นวงกลมนะคะนวดเป็นวงกลมไปเรื่อยๆนะคะตรงนี้ ค่ะจากนั้นก็วางมือนางแบบลงแนบกับลำตัวนะคะแล้วก็ใช้มือทั้งสองข้างตบนะคะตบตรงต้นแขนด้านนอกนะคะ ลักษณะเป็นใช้ตรงอุ้งมือนะคะใช้อุ้งมือตบนะคะค่ะ ตรงนี้ก็จะช่วยทำให้กระชับต้นแขนนะคะแขนก็จะเรียวเล็กขึ้นนะคะไม่หย่อนยานนะคะตรงนี้ก็แก้ปัญหา สุภาพสตรีได้ดีมากๆเลยนะคะตรงนี้นะคะเสร็จแล้วก็ทาครีม ให้ทั่วขาเลยนะคะ ทาครีมให้ทั่วขาเลยนะคะ ทั่วขานะคะใช้มือหมุนวนเป็นวงกลมเช่นกันนะคะ วนไปเรื่อยๆนะคะวนไปเรื่อยๆนะคะให้ครีมซึมลงไปสู่ใต้ผิวหนังนะคะ วนไปเรื่อยๆเลยค่ะ ค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะใช้ อุ้งมือนะคะ ดึงกล้ามเนื้อขาด้านในเข้าหาลำตัว นะคะ ตรงนี้คือ จะช่วยกระชับต้นขานะคะไม่ให้หย่อนยานนะคะคือดึงให้สวนทางกับแรงโน้มถ่วงโลกเช่นกันนะคะดึงไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ จากนั้นถ้าเริ่มฝืดมือแล้วครีมซึมเข้าไปแล้วนะคะก็ ทาครีมลงไปอีกนะคะ ทาให้ทั่วขาเลยนะคะเสร็จแล้วก็ใช้อุ้งมือนะคะ ตบนะคะตบลงไปที่บนขานะคะตัวนี้จะช่วยทำให้ขากระชับขึ้นแล้วก็ ทำให้การไหลเวียนโลหิตแล้วก็ไหลเวียนน้ำเหลืองนะคะได้ดีขึ้นนะคะตรงขา ทำให้ช่วงขาเรียวเล็กแล้วก็สวยงามด้วยนะคะตรงนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าเช่นกันนะคะคนที่มีต้นขาใหญ่ๆนะคะ ไขมันส่วนเกิน มีเยอะนะคะก็อาจจะสลับกับใช้มือทุบด้วยนะคะทุบเบาๆนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะถ้าสมมติว่า ได้ที่แล้วนะคะก็อาจจะสลับข้าง ก็แขนก็เหมือนกันเหมือนเมื่อกี้นะคะแขนแล้วก็สลับข้างนะคะหลังจากที่ทำข้างหนึ่งเสร็จแล้วก็ไปทำอีกข้างหนึ่งนะคะค่ะตรงนี้ก็ใช้มือ ตบขานะคะใช้อุ้งมือนะคะตบลงไปนะคะในลักษณะที่ไม่ให้อากาศออกมานะคะตบนะคะช่วยกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตได้ดีขึ้นเช่นกัน ค่ะ ตบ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 นะคะ แล้วก็สลับข้างนะคะ ค่ะโอเคค่ะลำดับต่อไปจะเป็นการนวดไขมันส่วนเกินนะคะบริเวณน่องนะคะตรงนี้ก็เช่นกันนะคะ ก็ต่อเนื่องไปเลยนะคะก็คือทาครีมลงให้ทั่วน่องนะคะเสร็จแล้วใช้มือนะคะสลับนะคะ ลูบขึ้นลงนะคะสลับกันนะคะเพื่อกระตุ้นนะคะให้เกิดการไหลเวียนโลหิตดีขึ้นเช่นกันนะคะ ค่ะจากนั้นก็ทุบนะคะสลับด้วยการทุบน่องเบาๆนะคะ กระตุ้นนะคะการไหลเวียนโลหิตเช่นกันนะคะทุบเบาๆนะคะ เสร็จแล้วก็ตบสลับกับตบ ตรงน่องนะคะบางคนน่องใหญ่นะคะหรือว่าหย่อนยานนะคะตรงนี้ก็แก้ปัญหาได้ดีเหมือนกันนะคะใช้ท่าเหล่านี้ไปนะคะ เช่นกันนะคะคนที่มีช่วงขาหรือว่าน่องใหญ่นะคะก็เพิ่มปริมาณครีมเข้าไปแล้วก็เพิ่มเวลาในการนวดนะคะให้นานขึ้นหน่อยนะคะ ตอนนี้ไปนะคะเราก็จะมีช่วงขาที่เรียวเล็กและก็น่องนะคะที่สวยงามค่ะ